นางงามชื่อดังแปลงโฉมให้คนทั้งโลกจดจำเพื่องานนี้ ทำถึงเวอร์สำหรับแอนนาเสืองามเอี่ยมมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2565 ที่ล่าสุดเธอแปลงโฉมแต่งตัวไปร่วมงานปาร์ตี้วันเกิดนัทนิสามณีแบบใครเห็นแทบจะยกมือไหว้ทั้งงานเลยทีเดียว ซึ่งเธอได้แต่งเป็นแม่ชีหัวก็เหมือนโกนหัวจริงนุ่งขาวห่มขาวถือดอกบัวโดยโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวแอนนาซิงเกอร์ 1 โอให้ได้ชมลุคนี้กันและระบุแคปชั่นบอกว่าเอนนาเปลี่ยนตัวเองเป็นดอกบัวค่ะ คอมเมนต์ชาวเน็ต ดีมากโขนแสงแห่งธรรม โอ้ยลูกสาววววทำเหมือนมากกก55 โอ้ยยอมใจโฉนแสง 1000%เลิศอะ หวานหยดย้อยผมสักปอยก็ไม่มีเลิศดดดดดด ถ้าแอนนาทำได้ทุกคนก็ไม่ต้องทำ555 ปวชชีเลยจบ คอนเซปต์แอนนาเปรียบตัวเองเป็นดอกบัวค่ะ แอนนาพี่ชอบความไม่ match ของชุดกับรองเท้า